แนะนำตัวหน่อยค่ะเฮีย อันนี้ออกช่อง YouTube นะคะ
ยูทูบเหรอ
YouTube ค่ะ ช่องของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้เฮียนะคะ
เออ
ของฝากของตอน
ครับ
ลงช่อง YouTube ค่ะ ร้านหมูยอแม่นิล ค่ะ สาขานี้ก็คือต้นโพบริเวณแยกตลาดลาตีนะคะ
อ่า มีของฝากมากมายครับ
มีของฝากมากมายค่ะ อย่าลืมอุดหนุนนะคะ
หมูยอ
มีหมูยอมีแหนม
แหนมขึ้นชื่อของมุกดาหาร
มีกุนเชียง อันนี้เป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดมุกดาหารเนาะเฮียเนาะ
สี่ห้าสิบปีแล้ว
สี่ห้าสิบปีแล้วค่ะนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนเฮียนะคะ อยู่ที่อ่าต้นโพนี่แหละค่ะ แยกตลาดลาตีนะคะ อัปเดตให้แล้วค่ะ อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอัปเดตร้านของหมูยอแม่นิลนะคะ หมูยอแม่นิลค่ะ ก็จะมีแหนมนะคะ แหนม อันนี้ทอดละอะไรทอดละสิบบาทป่ะคะ อันนี้ทอดละสิบบาทค่ะ อันนี้มีของฝากด้วยค่ะก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บสด อันนี้เท่าไหร่นะตัวนี้สามสิบค่ะ แล้วก็จะมีนะคะนี่แหนมค่ะแหนมทอดละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ตัวนี้ห้าสิบบาทนะคะ ก็มีหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ ก็พิกัดต้นโพนะคะ มีหมูหยองด้วยค่ะ อันนี้มีหมูหยองด้วยนะคะ มีหมูหยองด้วยค่ะ อันนี้หมูหยองเท่าหกสิบบาทค่ะ อันนี้ของฝากนะคะ ตรงบริเวณต้นโพนะคะ แล้วก็มีกุนเชียงจ้า กุนเชียงนะคะ มีกุนเชียงด้วยค่ะ อันนี้ก็ นี่นะคะ มาที่นี่คือได้ของฝากมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะรีวิวนะคะ ทางนี้ให้ด้วยนะคะ ก็บริเวณของฝากของเฮียเขานะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นขนมจีนเส้นนะคะ มีของฝากมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็มาอัปเดตร้านหมูยอแม่นิลนะคะ หมูยอแม่นิลค่ะ อัปเดตให้กับผู้ที่ติดตามนะคะ ก็ตามนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้นะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นหมูยอที่หนึ่งในไม้เลยค่ะหนึ่งสดสดหอนๆเลยค่ะ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ ตามนี้แหละนะคะ หมูยอแม่นิลค่ะ อัปเดตให้กับเฮียตะวันโชคการจนกุลนะคะ มีของฝากมากมายมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีข้าวเปียก อันนี้มันเป็นเปียกเส้นนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสดสวัสดีค่ะเฮีย นี่ใครคะเจ้าของร้าน อ่า แนะนำตัวหน่อยค่ะเฮีย อันนี้ออกช่อง YouTube นะคะ
ยูทูบเหรอ
YouTube ค่ะ ช่องของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้เฮียนะคะ
เออ
ของฝากของตอน
ครับ
ลงช่อง YouTube ค่ะ ร้านหมูยอแม่นิล ค่ะ สาขานี้ก็คือต้นโพบริเวณแยกตลาดลาตีนะคะ
อ่า มีของฝากมากมายครับ
มีของฝากมากมายค่ะ อย่าลืมอุดหนุนนะคะ
หมูยอ
มีหมูยอมีแหนม
แหนมขึ้นชื่อของมุกดาหาร
มีกุนเชียง อันนี้เป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดมุกดาหารเนาะเฮียเนาะ
สี่ห้าสิบปีแล้ว
สี่ห้าสิบปีแล้วค่ะนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนเฮียนะคะ อยู่ที่อ่าต้นโพนี่แหละค่ะแยกตลาดราตรีนะคะ อัปเดตให้แล้วค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวหนูไปตัดต่อก่อนเฮีย ผู้สาวขาวกล่องน้ำเลยเออ เสือ ร้านหมูยอ แม่ นิน อัปเดตค่ะ นี่ ให้ไปลง ยูทูบ นะนี่ เดี๋ยวจะไปบันทึกเสียงเอาไว้ เราจะเข้ามาไทย อันนี้ทอนเท่าไหร่นะนี่นะ ห้าสิบ อันนี้อันนี้สองเท่าไหร่
มีข้าวกองดี
เฮ้ยนี่ไง เออ ลง YouTube นะคะ อันนี้นะ พอดีช่องได้เปิด YouTube ได้ หมูยอแม่นิลค่ะ มีเก็บตก